ตอนที่ 22 เหนือกว่าความแค้น คมมีดที่หยุดนิ่งกลางอากาศสั่นสะท้าน ไม่ใช่แค่ในมือของเพลิง แต่คือแรงสั่นสะเทือนจากสงครามที่เกิดขึ้นในจิตวิญญาณของเขา เสียงหนึ่งในหัวของเขากรีดร้อง เสียงของอสูรแห่งความแค้น ฆ่ามันสิ นี่คือสิ่งที่เจ้ารอคอยมาทั้งชีวิต เพื่อพ่อ เพื่อแม่ มันสมควรตาย แต่อีกเสียงหนึ่งที่สงบนิ่งกว่า เสียงที่คล้ายกับคำสอนของหลวงปู่ก็ดังขึ้นแย้ง จงดูเงาสะท้อนของเจ้าให้ดี เพลิง เจ้ากำลังจะกลายเป็นมัน นี่หรือคือสิ่งที่พ่อแม่ของเจ้าต้องการ การสร้างอสูรตนใหม่ขึ้นมาแทนที่ตนเก่า ภาพความทรงจำไหลบ่าเข้ามาในหัว ภาพรอยยิ้มอันอ่อนโยนของแม่ ภาพแผ่นหลังที่แข็งแกร่งของพ่อ และภาพใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตาของอัญชลี ผู้หญิงที่ทรยศเขา แต่ก็เป็นผู้หญิงคนเดียวกันที่ใช้พลังชีวิตของตนเองเพื่อช่วยเขา ภาพลวงตาของขุนอำนาจที่คุกเข่าอยู่เบื้องหน้าสยะยิ้มออกมา มัวรออะไรอยู่ล่ะเจ้าหนู หรือว่าเจ้าก็ขี้ขลาดตาขาวเหมือนพ่อของเจ้าไม่มีผิด คำสบประมาทนั้นคือฟางเส้นสุดท้าย แต่มันกลับไม่ได้จุดไฟแค้นให้ลุกโชนขึ้น มันกลับมอบความกระจ่างใสอย่างที่สุดให้แก่เพลิง เขาตระหนักได้ในวินาทีนั้น หากเขาฆ่าภาพลวงตานี้ด้วยความเกลียดชัง นั่นหมายความว่า เขาได้ยอมให้ขุนอำนาจเป็นผู้ชนะ ยอมให้ศัตรูเป็นผู้กำหนดตัวตนของเขาไปตลอดกาล ความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ใช่การล้างแค้น แต่คือการเลือกที่จะไม่ล้างแค้นด้วยวิธีการเดียวกัน เขาคำรามออกมาเป็นครั้งสุดท้าย แต่มันไม่ใช่เสียงคำรามแห่งความโกรธ แต่เป็นเสียงคำรามแห่งการปลดปล่อย เขาตัดสินใจแล้ว เขาไม่ได้ลดมีดลง แต่กลับปล่อยมันออกจากมือ มีดหมอเหล็กไหลที่เป็นภาพลวงตาในโลกแห่งจิตสลายไปในอากาศ เขาจ้องมองไปยังภาพลวงตาของขุนอำนาจ ไม่ใช่ด้วยความเกลียดชังอีกต่อไป แต่ด้วยความเวทนาที่เย็นชา นี่แค้นของข้าไม่ใช่หน้าที่ของเจ้าที่จะมอบให้ และข้าจะไม่กลายเป็นเจ้าเพื่อที่จะชำระแค้น ทันทีที่เขาสละทิ้งความเกลียดชัง ซึ่งเป็นแก่นของตัวตนเขามาตลอด10 กว่าปี ภาพลวงตาทั้งหมดก็กรีดร้องและสลายกลายเป็นควันสีดำ โลกทั้งใบกลับคืนสู่ความเป็นจริง เขายืนอยู่บนบันไดหินขั้นที่3ที่บัดนี้ส่องสว่างเจิดจ้าด้วยแสงสีขาวบริสุทธิ์ยิ่งกว่าขั้นไหน เจ้าได้เผชิญหน้ากับอสูรในใจ และเลือกที่จะไม่กลายเป็นมัน เจ้าไม่ได้พิชิตศัตรู แต่เจ้าได้พิชิตตนเอง เจ้าคือผู้คู่ควร บันไดหินทั้งสามขั้นส่องสว่างนำทางขึ้นไปยังยอดบนสุดของแท่งหิน ที่นั่น ในใจกลางของหมู่เมฆที่หมุนวน แท่นศิลาแห่งแสงได้ปรากฏขึ้น และบนนั้นมีวัตถุทรงกลมใสบริสุทธิ์ลูกหนึ่งลอยอยู่ มันไม่ได้ส่องสว่างด้วยตัวเอง แต่ภายในดูเหมือนมีดวงดาวและกาแล็กซี่ขนาดเล็กๆ นับล้านดวงโคจรอยู่ แก้วสารพัดนึก เพลิงก้าวขึ้นไปอย่างช้าๆ และยื่นมือออกไปสัมผัสของขลังชิ้นสุดท้าย ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัส ความสงบสุขและกระจ่างแจ้งอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนก็แผ่ซ่านไปทั่วร่าง ความโกรธ ความเกลียด ความเจ็บปวด ทุกอย่างไม่ได้หายไปไหน แต่มันไม่ได้เป็นนายของเขาอีกต่อไป เขารู้สึกเป็นอิสระจากโซ่ตรวนแห่งความแค้นที่พันธนาการเขามาทั้งชีวิตเป็นครั้งแรก โลกแห่งจิตสลายไป เขากลับมายืนอยู่ที่ตีนผาพญายมอีกครั้ง ในมือกำแก้วสารพัดนึกที่ให้ความรู้สึกอุ่นอย่างน่าประหลาดเอาไว้ ทันใดนั้น เมฆดำที่เคยปกคลุมยอดผามาตลอด ก็พลันแยกออกจากกัน และลำแสงอาทิตย์เส้นหนึ่งก็สาดส่องลงมาอาบร่างของเขา เป็นดั่งสัญญาณของการเกิดใหม่ เพลิงคนเก่าได้ตายไปแล้ว เด็กหนุ่มผู้ถูกขับเคลื่อนด้วยความแค้น นักล้างแค้นที่ไร้หัวใจได้จากไปแล้ว บัดนี้ผู้ที่ยืนอยู่คือบุรุษที่เข้าใจถึงแก่นแท้ของพลัง เป้าหมายของเขาไม่ใช่แค่การฆ่าขุนอำนาจอีกต่อไป แต่คือการหยุดยั้งแผนการอันชั่วร้ายของมัน ไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อปกป้องผู้คน เขานึกถึงอัญชลี ไม่ใช่ด้วยความเกลียดชัง แต่ด้วยความเศร้าที่ซับซ้อน เขารู้แล้วว่านางก็เป็นเหยื่อ เหยื่อของสายเลือดและโชคชะตาไม่ต่างจากเขา เส้นทางของพวกเขามันซับซ้อนเกินกว่าจะเป็นแค่คำว่าศัตรู เพลิงกำแก้วสารพัดนึกในมือแน่น เขาสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ ก่อนจะหันหลังให้กับดินแดนต้องฉามแห่งนี้ และมุ่งหน้าสู่การเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย ไม่ใช่ในฐานะนักล้างแค้น แต่ในฐานะของผู้พิทักษ์